ครับผมนี่ครับก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็มา แวะมาทำ iSmart ให้ลูกค้านะครับนี่ผู้จัดการกำลังอธิบาย
นะคะนี่กดได้เลย
การทำงานของ iSmart อยู่นะครับ
พี่ใส่รหัสได้เลยค่ะ สมมุติว่านะตอนนี้พี่หารถไม่เจอนะไม่ได้จอดอยู่ตรงนี้ แล้วพี่กดแบบนี้
อ่า
ปุ๊บ
นะครับนี่ ก็ ทำการใช้ได้แล้วครับ ลองละ <laughs> ครับวันนี้ มาลง iSmart ให้พี่เก่งนะครับสวัสดีครับพี่เก่งอ่ามาถึงเป็นไงบ้างพี่
สวัสดีครับ
iSmart ลงแล้ว
สุดโอ้โห คน
ดีไหมครับ
เพิ่งเคยใช้
อ่า
รถระบบแบบนี้แล้วก็ MG ด้วย
ครับ
ก็สุดยอด
มันเป็นเทคโนโลยีที่มาช่วยทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น
ใช่
ลูกค้าบางคนไม่ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ไม่ได้ใช้มันก็น่าเสียดายเนี่ย
ควรใช้นะครับ เพราะว่าถ้ามุดมีขโมยขโจรเนาะ มันมีระบบที่ว่าขโมยขโจรงัดรถอะไรเงี้ยเรารู้เลยว่ารถมันสตาร์ทไปแล้ว
อ่า อ่า
เราเราเราไม่ได้สนใจไปแปลกถิ่นอย่างเงี้ยเรารถสตาร์ทมันเตือนเลย
อ่า อ่า อ่ามีการแจ้งเตือนระบบต่างๆอ่าแล้วก็
ในโทรศัพท์เลยว่ารถมีคนสตาร์ทไป
เรื่องของการปลดล็อกปลดคือมันสั่งการผ่านมือถือเราอะแล้วก็
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือเปิดแอร์
อ่าเปิดแอร์เปิดระบบแอร์ทิ้งไว้
เพราะบางทีเนี่ยเราไปจอดตากแดดนะเออ
อ่า อย่างพี่มีแม่ใช่ไหม
เฮ้ย เออ
ในแม่แบบร้อน
ตัวเองด้วยแหละ
ร้อนด้วย
จะได้แบบ
<laughs> จริงๆถ้าถ้ามีแล้วใช้อ่ะมันก็จะทำให้รู้สึกว่าแบบ
<laughs> กดเปิด มันมีค่า
เออมันมีคุณค่า
ไม่มันมีประโยชน์จริง
อ่า
คุณต้องใช้ คุณมีต้องใช้จริง ๆ เรื่องนี้สองอันเนี้ยก็คืออันหลัก ส่วนอันอื่นยังไม่เท่าไหร่
อ่า
อ่ะสมมติ
อะไรกุญแจ
ถ่านกุญแจหมด
อ่า
ใช้นี่เปิดก็ได้
อ่าใช่
อ้าว จริงว่าประโยชน์โคตรโคตรโคตร
จริง พี่
work เลย
แล้วปัญหาที่เคยเห็นแบบเด็ก
นอกจากแบตมึงหมดด้วยนั่นแหละสวย
แล้วปัญ ปัญหาที่ลืมเด็กไว้ในรถ เนี่ยถ้าลูกค้าใช้ iSmart นะสบายมึงไม่ไม่ต้องไปเคาะกระจกไม่ต้องไปทุบไขอะไรให้วุ่นวายกดเปิดได้เลย
จบ ใช่ ใช่
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเลยระบบ iSmart อะไรเงี้ย
สุดยอดมากเลยเนี่ย พี่เพิ่งนึกได้แบบทีนี้ไม่ต้องห่วงถ่านแล้ว
อ่าออกพี่เก่งออกรถไปตั้งแต่เดือนสิงหาไหม
กรกฎาดิ
กรกฎาใช่ป่ะอ๋อใช่ใช่ใช่ก็วันนี้ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาลง
สามสิบกรกฎา
iSmart ให้พี่เก่งก็โทษทีนะพี่ช้าไปหน่อย
เฮ้ย ไม่ช้าหรอก เพราะว่าแหมอยู่ใกล้กัน
<laughs> อ่าแล้วก็
เพราะแล้วแล้วเขาแล้วเขาขายได้เยอะด้วยครับ
คิดว่า
เซลล์คนนี้เขาไม่ค่อยมีเวลาว่าง <laughs> แต่เขาพอมีปั๊บเขา ติดทันทีเลยตึ้ง
ได้ก็ก็เป็นไงพี่ก็ใช้มาสองสามเดือนแล้วเนาะ
ครับ
ดีไหม
ก็ยังโอเคโอเคโอเคเลยล่ะ
ได้ได้เดินทางไกลบ้างไหม
ก็ที่ไปขอนแก่นไง
เออดีไหม
ก็โอเคเลยล่ะ
อัตราสิ้นเปลืองสิ้นเปลืองน้ำมันโอเค
ก็อยู่ประมาณสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปขอนแก่น
เฮ้ยโอเคได้อยู่บรรทุกเต็มเต็มคัน
เต็มคันของเขิงครอบครัวไปหมด
อ๋อครอบครัวไปหมด อ๋อ แล้วก็เรื่องเรื่องของการบริการเรื่องของข้อมูลเลยครบถ้วนนะพี่เนาะ
ครบถ้วนครับ
น้องไม่มีบกพร่องเนาะ
ไม่มีครับ
<laughs>
แหมถ้ามีเขาให้สัญญาณให้อะไรวะ
อะไรนะ
กดหนึ่งกดสองกดสามกดสี่กดห้าที่ว่า
อ่า ให้ให้คะแนนใช่ไหม
ให้คะแนนนะ
ให้พี่ให้เท่าไหร่
ให้ห้าตลอด
โอเค วันนี้ขอบคุณพี่เกดนะครับไม่รบกวนเวลาแล้ววันนี้วันอาทิตย์ขอบคุณมากพี่เดี๋ยวมีอะไรกิ้งก้างกันเนาะ
ครับ สุดยอดครับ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  ได้
ไงวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับ
ถ้ามีตังค์ออกอีกคันนี่แน่นอน
กับ กับผมนะ
อืมถ้าแรกจะไม่เอา MG แล้วเซลล์คนนี้เลยต้องเอา MG ครับ
ยังไงขอบคุณนะครับ
ครับ
ติดตามคลิปต่อไปของผมนะครับ จะไปดูแลลูกค้าคนไหนเอาแบบนี้เลย สนิทกับลูกค้าเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
ครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่เกดด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ครับ